ได้ข่าวว่ากระสือร้ายได้ออกอาละวาด ขอนาคมเจ้าจงไปจัดการมันซะ อ๋อ ไม่ ช่วยด้วย ไม่นะ ไม่อย่าบังคับข้า ปล่อยข้าไปไม่ อ๋อ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ๊ะ ได้ยินเสียงประหลาด มาจากทางนี้ เสียงเหมือนคนร้องให้ช่วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยปล่อยข้าที ในที่สุด ข้าก็เป็นอิสระแล้ว ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยข้าไว้ ข้าจะช่วยให้เจ้ามีชีวิตที่เป็นอมตะเอง